แล้วน่าจะได้ออกหนึ่งคือยุบสภา ถ้ารัฐบาลนายอภิสิทธิ์ยุบสภาผมว่าน่าจะมีการให้ประกันตัวนะเพราะเขาจะหาเสียง
อืม
นี่นะฮะสองถ้ายุบสภาแล้วยังไม่ได้ออก ก็น่าจะหลังการเลือกตั้ง และพรรคเพื่อไทยชนะ ก็น่าจะได้ออกพรรคพวกน่าจะมีการพยายามเอาพวกเราออกไปได้บ้าง
ค่ะ
สาม ถ้ายุบสภาแล้ว ไม่ได้ออกเลือกตั้งเสร็จแล้วเพื่อไทยดันแพ้ประชาธิปัตย์ไอ้คราวนี้ครับยาว
อืม
ไม่รู้ไปถึงไหนละก็คิดกันไว้แบบนั้น
ค่ะ
แต่ว่าในที่สุด9 เดือนเศษๆก็ได้ออกมา แต่เนลสันแมนเดลาเนี่ยครับอย่าว่าแต่9 เดือนนะ9 ปีผ่านไป3 รอบนะฮะ
อืม
9 1 9 9 2 18 9 3 27 นะครับ
ใช่
ถึงจะได้ออก
อืม
ดังนั้นเนี่ยผมว่าผ่านไป3 ปี 5 ปีแรกเนี่ย ทุกคนที่อยู่ในนั้นเนี่ย มันแทบจะไม่กล้าคิดถึงอิสรภาพ10 ปีผ่านไปแล้ว20 ปีก็แล้ว มันนั่งคิดถึงอิสรภาพอยู่อีกผมก็ว่าประหลาดอยู่เหมือนกันนะฮะ27 ปีครับ
ค่ะ
ใน27 ปีประธานาธิบดีเนลสันแมนเดลา ตกผลึก
อืม
ทางความคิด จากกระบวนการเรียนรู้กระบวนการศึกษากระบวนการทบทวนตัวเองอะไรใดๆก็ตาม ตกผลึกว่า ถึงเวลาที่จะต้องพูดคุย ที่จะต้องเจรจากับฝ่ายตรงข้าม แต่ว่าในเวลาที่แมนเดลาคิดอย่างนี้อยู่หรือถูกจองจำอยู่27 ปีเนี่ยไอสถานการณ์ข้างนอกก็ไม่ได้หยุดยั้งลงเลยนะ มันก็ยังมีการต่อสู้ยังมีกระบวนการขับเคลื่อน ยังมีการเผชิญหน้ากันระหว่างสองสีผิว
ค่ะ
อยู่ตลอดเวลาเพียงแต่ว่าในขณะนั้นเนี่ยคนผิวขาวก็ยังครองอำนาจปกครองประเทศอยู่ นะครับมันก็ไม่ได้มีอะไรหยุดนะครับทุกคนอยู่ข้างนอกก็ทำหน้าที่คนข้างในก็สร้างความเข้มแข็งว่ากันไป เนลสันแมนเดลาวันหนึ่ง ก็ตัดสินใจ ที่จะเจรจากับคนของฝ่ายรัฐบาลผิวขาว เขาก็ไม่ได้ปรึกษาพรรคพวกนะครับทั้งที่อยู่ด้วยกันมาตลอด 4-5 คนนั่นนะก็ปรึกษากันมาตลอด แต่เรื่องนี้ตัดสินใจเองครับแล้วตัดสินใจก่อนที่จะบอกใครด้วย
อืม
ไปแจ้งกับผู้บัญชาการเรือนจำ บอกว่าจะขอพูดคุยกับ ตัวแทนของรัฐบาลเบื้องต้นก็รัฐมนตรียุติธรรมละ
ค่ะ อืม
จะคุยกัน ผู้บัญชาการเรือนจำก็ได้รับการส่งสัญญาณแบบนั้น ก็ไปแจ้งกับรัฐมนตรียุติธรรม บอกว่าผู้ต้องขังคนสำคัญชื่อเนลสันแมนเดลาอยากสนทนาด้วย
ค่ะ
รัฐมนตรีว่าการยุติธรรมก็ตอบรับครับ
อืม
แล้วก็จะมีการเอาตัวเนลสันแมนเดลาออกจากเรือนจำไปเจรจา สิ่งที่เนลสันแมนเดลาร้องขอต่อเรือนจำแล้วต้องเอามาให้ได้ไม่ได้ก็ไม่ไปเหมือนกัน ก็คือ ชุดสากล อย่างดี
อืม
ที่จะไปคุยกับเขา เพราะเขาถือว่า ในการที่จะไปเจรจากับตัวแทนของรัฐบาลนั้นเนี่ย ไม่ได้ไปในนามนายเนลสันแมนเดลาแต่ไปในนามตัวแทนประชาชนชาวผิวดำที่ยังคงถูกกดขี่อยู่ในขณะนั้น
อืม
ดังนั้นเกียรติยศศักดิ์ศรีต้องเสมอภาคกัน มันไม่ใช่ว่าคนหนึ่งนั่งอยู่ในชุดภูมิฐาน นะ ครองอำนาจบ้านเมืองในฐานะฝ่ายบริหาร อีกคนหนึ่งไปในฐานะของผู้ต้องขังถูกจองจำมาแล้วกว่า 20 ปี ไม่ได้ ต้องไปเท่าๆกัน เขาก็หาชุดหาเสื้อผ้าหาเครื่องแต่งกายให้นะครับแล้วเนลสันแมนเดลาก็ได้ไปพบกันการพบกันคราวนั้นก็นำมาสู่การเจรจากับตัวผู้นำสูงสุดของแอฟริกาใต้ประธานาธิบดีเฟรเดริกเดอเคลิร์ก หลังจากนั้นก็นำมาสู่กระบวนการเอาแมนเดลาและพวกออกจากคุกเจรจาหาความปรองดองแล้วก็นำบ้านเมืองไปสู่การเลือกตั้ง
ค่ะ
แน่นอนที่สุดครับเนลสันแมนเดลาเป็นประธานาธิบดีที่มาจากการเลือกตั้ง ตามวิถีทางประชาธิปไตยคนแรก
อืม
ของ แอฟริกาใต้
ค่ะ
แล้วก็คว้ารางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ ประธานาธิบดีเดอเคลิร์ก ได้ด้วยในฐานะคิดอ่านปรึกษาหารือเดินมาด้วยกัน
อืม
หลังจากที่แมนเดลาไปคุยรอบแรกกลับมาพรรคพวกโวยวายในคุกครับ
อืม
ประมาณว่านี่ไม่สู้แล้วใช่ไหม นี่แสดงว่าไอ้ที่ยืนหยัดทรนงองอาจมา20 กว่าปีเนี่ยไม่ก้มหัวให้การคุมขังเนี่ยยอมมาแล้วหรือยังไง ก็โวยวายครับ นี่มี ภาพเหตุการณ์แบบนี้
อืม
เนลสันแมนเดลาก็อธิบายกับพรรคพวกว่า เอ้าก็ ที่คุยกันมาอยู่กันมาเนี่ย ก็ไว้วางใจให้ฉันเป็นผู้นำใช่ไหม แล้วเดินไปไหนก็ไปกันมาตลอดใช่ไหมพรรคพวกบอกว่าใช่ แมนเดลาก็บอกนี่ไงฉันตัดสินใจแล้ว
อืม
ตัดสินใจว่าจะใช้วิธีนี้ เพื่อที่จะนำพาบ้านเมืองเนี่ยพ้นจากความขัดแย้งแล้วก็เดินหน้าไปสู่เสรีภาพของประชาชน สุดท้ายพรรคพวกที่โวกเวกโวยวายนะครับไม่พอใจต่อว่ากันซึ่งหน้าเนี่ยก็เข้าอกเข้าใจแล้วก็เดินไปในแนวทางเดียวกัน หลังการเลือกตั้งก็นำพาประเทศ แก้ปัญหาเศรษฐกิจไปรณรงค์เรื่องโรคเอดส์อะไรก็แล้วแต่อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่ากันไปในภายหลัง
อืม ค่ะ
ก่อนที่จะ ดำรงตำแหน่งสำคัญของประเทศนี่ก็มี เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย คือตอนแมนเดลาออกมาจากคุกใหม่ๆเนี่ยนะครับในขบวนการต่อสู้คือพรรค ANC ของ แอฟริกาใต้เกิดผู้นำที่รวมจิตใจรวมความชื่นชมรวมความศรัทธาของขบวนการพรรค ANC ไว้ได้มากเหมือนกันชื่อคริสฮานี
อืม
คริสฮานีก็ถือว่าเป็นคนรุ่นหลังละ ก็เป็นผู้ที่ เรียกว่ามีบทมีบาทมาหลังจากแมนเดลาถูกจองจำไปแล้ว แต่ว่า 27 ปีครับแมนเดลาออกมาเนี่ยคริสฮานีก็เป็นผู้ที่ทรงพลังอยู่ในขบวนการ
ค่ะ
ทีนี้แนวทางของคริสฮานีเนี่ยก็ค่อนข้างจะยังไปทางเข้มข้นดุเดือด
อืม
รุนแรงอยู่ บางครั้งก็เห็นต่างกับเนลสันแมนเดลา ถ้าให้ผมมองลึกๆนะครับอันนี้ผมก็ ไม่มีใครบอกแต่ผมมองลึกๆผมว่าตัวท่านเนลสันแมนเดลาเองก็แอบหนักใจอยู่เหมือนกัน ในเวลานั้น ว่าจะจัดการยังไงเรื่องคริสฮานี่ดีเพราะบางทีแนวทางมันสวนกันอ่ะแล้วคริสฮานี่แกยืนอยู่กับมวลชนยาวนานอยู่เหมือนกันนะครับตอนที่เนลสันแมนเดลาอยู่ในเรือนจำแต่ว่า เป็นโชคร้ายของคริสฮานี่แล้วก็บังเอิญว่ามันกลายเป็นทางออกของสถานการณ์นี้อย่างไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น แต่ว่ามันเกิดคือคริสฮานี่เนี่ยถูกลอบสังหาร
อืม
ก็เป็นการลอบสังหารโดยขบวนการที่ต่อสู้ฟาดฟันกันอยู่ นะครับแมนเดลาก็เข้ามาดูแลขบวนการของพรรค ANC ทั้งหมด แล้วสุดท้ายประคับประคองไปสู่การเลือกตั้งอย่างที่ว่า ผมเล่ามาขนาดนี้เนี่ยหนึ่งเพราะว่าท่านผู้นี้ยิ่งใหญ่เพียงพอ สองก็คือผมอยากจะชี้ให้เห็นว่า ในขบวนการต่อสู้หรือในการนำพาประชาชนข้ามพ้นพรมแดนของการถูกกดขี่ไปสู่ดินแดนแห่งเสรีภาพเนี่ย มันไม่มีสูตรสำเร็จนะครับ ว่าทำยังไงถึงจะได้เหมือนกันเนี่ยไม่ใช่นะ
อืม
แล้ว มันก็ไม่ได้มีอะไรตายตัวว่า ต้องให้คนนั้นนำคนนี้นำถึงใช่ ไม่แน่เสมอไปครับมันเป็นความเหมาะเจาะพอดีเป็นสถานการณ์ที่มันไม่มีใครคาดเดาได้ ในระหว่างทางนะครับ แต่พอเดินมาถึงเส้นชัยแล้วเล่าย้อนหลังไปเนี่ยมันดูสวยงามมันดูยิ่งใหญ่ ผมถามว่า ถ้ามีคนไปเห็นท่านมหาตมะคานธีถูกเขารุมซ้อมอยู่ที่แอฟริกาใต้เนี่ย
อืม
ไปเห็นวันนั้นเลยเนี่ยครับ ใครจะเชื่อไหมครับว่า อีกหลายต่อหลายปีต่อมาเนี่ยชายคนที่โดนนอนลุมกระทืบอยู่เนี่ย จะไปปลดปล่อยอินเดีย จากมหาอำนาจแบบอังกฤษ
อืม
มันหาคนเชื่อยากนะครับ
ค่ะ
เช่นเดียวกัน ในวันที่เนลสันแมนเดลาถูกไต่สวนในคดีก่อการร้ายแล้วถูกส่งเข้าคุก10 ปีผ่านไปเนี่ยอ้าว ผมว่าใครไปชี้ว่าไอ้คนนั้นเลยที่ติดมาแล้ว10 ปีน่ะ จะออกมาเป็นมหาบุรุษของโลกจะออกมาเป็นผู้นำของแอฟริกาใต้จากการเลือกตั้งใครมันจะเชื่อ แล้วดีไม่ดีคนจำนวนมากเนี่ยสรุปการต่อสู้ของคานธีสรุปการต่อสู้ของแมนเดลาไปแล้วว่าล้มเหลวณเวลานั้น
อืม
ด้วยซ้ำไป
ค่ะ
แต่เวลาเราเรียนรู้การต่อสู้ของบุคคลเหล่านี้ของขบวนการเหล่านี้เนี่ยเราผู้เป็นคนรุ่นหลังเนี่ยรู้จากเส้นชัย เลยมองเส้นทางทุกอย่างเนี่ยสวยงามไปหมด
อืม
นึกออกไหมครับ เพราะเราอ่านเรื่องราวของคานธีตอนที่เรารู้ว่าคานธีสำเร็จยิ่งใหญ่ เพราะนั้นอะไรก็ตามเกิดขึ้นบรรทัดไหนก็แล้วแต่ของมหาตมะคานธีนี่เราก็บอกโอ้โหสุดยอดเข้าท่าเลยสุดยอดต้องอย่างนี้ เพราะเส้นชัยมันมีให้ดูอยู่ ฉันใดฉันนั้นเช่นเดียวกันวันนี้เมื่อเห็นประธานาธิบดีเนลสันแมนเดลาจากเส้นชัยเนี่ยมองไปยังไงเส้นทางก็ถูก ท่านเปลี่ยนจากสันติวิธีมาจับปืนก็บอกว่าถูกถามว่าทำไมถูกเอ้าทีหลังท่านชนะได้ท่านสำเร็จได้ เห็นไหม พูดมาอย่างนี้ก็เพื่อว่า ขบวนการคนเสื้อแดงเนี่ย จะไปยังไงต่อ
อืม
สำเร็จไหม ผมยืนยันว่าสำเร็จแน่ สำเร็จเมื่อไหร่ ตัวผมเองเนี่ยสติปัญญาจำกัดผมยังบอกไม่ถูกฮะ
ค่ะ
แล้วสำเร็จอย่างไรเนี่ย ก็ด้วยความเคารพมันไม่มีสูตรสำเร็จแต่ว่ามันสำเร็จแน่ๆนะครับแล้วที่ผ่านมาเนี่ย เอานปกนปช นะครับหรือว่าเดี๋ยวนี้มีกลุ่มแดงโน่นแดงนั่นแดงนี่เนี่ย ใครสำเร็จใครล้มเหลวนะวันนี้เนี่ย มันอย่าเพิ่งไปชี้ไปหาเลยครับ มันอย่าไปชี้ว่าโอ้ฉันแน่กว่าใครฉัน ใหญ่โตกว่าฉันก้าวหน้ากว่าฉันแหลมคมกว่าฉัน กล้าหาญกว่าฉัน มีความรู้มากกว่า ไม่ได้นะครับ เพราะเวลานี้เนี่ยทั้งหมดทั้งหลายต่างอยู่ในช่วงเวลาของการดั้นด้นแสวงหาทั้งสิ้นนะครับ ถามว่าใครมี สูตรสำเร็จหรือยังครับว่าจะไปกันทางไหนไปกันยังไง
อืม
ถ้าใครมีผมยินดีด้วยนะครับแต่ส่วนตัวผมนี่ยังไม่มี
ค่ะ
ก็สู้กันไปอย่างนี้ครับแต่เป้าหมายเนี่ยเห็นอยู่ ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีเนี่ยก็พอคิดอ่านกันได้แต่ถึงเวลามันก็ต้องปรับเปลี่ยนพลิกแพลงไปตามสถานการณ์ แล้ว ในวันที่ประชาชนสำเร็จมีเสรีภาพเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยที่แท้จริงเนี่ย ไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงไหนนะครับ
อืม
ไม่รู้ว่ายังมีนปชอยู่อีกไหม ไม่รู้ว่านายณัฐวุฒิใสเกื้อเนี่ย ยังเป็นแกนนำนปชยังเป็นรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์อยู่หรือเปล่า ไม่มีใครทราบ ดังนั้นทุกคนเล็กหมดครับในขบวนการนี้ เนลสันแมนเดลาเนี่ยตัวท่านยิ่งใหญ่ก็จริงฮะแต่เวลาท่านอยู่ในขบวนการท่านก็เล็ก
อืม
คานธีก็เล็ก ที่มันยิ่งใหญ่ที่สุดคือจิตวิญญาณและอุดมการณ์ประชาธิปไตยของประชาชนแรงทะยานในการโหยหาเสรีภาพของประชาชนอันนี้แหละมันยิ่งใหญ่ แล้วมันขับคนเป็นแสนเป็นล้านให้พูดเสียงเดียวกันได้ให้คิดตรงกันได้ให้เดิน อย่างกล้าหาญไม่กลัวความตายด้วยกันได้
อืม
ไอ้นี่ครับ อันอื่นเนี่ยที่เป็นตัวตนบุคคลเนี่ยนะครับมันเล็กอยู่ในอุดมการณ์ความคิด เหล่านี้ จึงนอกจากจะ สุขสันต์วันเกิดท่าน ประธานาธิบดีเนลสันแมนเดลาแล้วเนี่ยนะครับ ผมก็ยังอยากจะบอกกล่าวกับพี่น้องทั้งหลายว่า ดูเอาไว้เถอะครับดูเอาผู้ยิ่งใหญ่เหล่านั้น แล้วก็เก็บสิ่งที่ดีงามเก็บสิ่งที่สร้างสรรค์เนี่ย
อืม
มาเป็นพลัง แล้วในขบวนการคนเสื้อแดงเนี่ย ด้วยความเคารพนะฮะคือผมนี่ก็พูดอยู่ตลอด ใครเขานำเสนอแนวทางที่ดีนำเสนอเนื้อหาสาระที่ดีวิธีการรูปแบบที่ดีเนี่ย เอาเถอะครับอย่าไป คิดกันมาก อย่าไปคิดว่าต้องใหญ่กว่ากันต้องเล็กกว่ากันต้องก้าวหน้าล้าหลังกว่าต้องแข็งแรงกว่าอ่อนแอกว่าไม่ใช่อะ เลือกไอ้ที่มันดีๆอะ แล้วที่เป็นแดงๆกันอยู่เนี่ย มันมีจุดแข็งของตัวเองอยู่ทั้งนั้นนะครับ ก็เลือกเอาจุดแข็งของกันและกันไปด้วยกันแล้วพอถึงเวลานะ เกิดภาวะการที่จะต้องรวมพลังใหญ่ผมว่าไม่มีใครหนีใครไปไหนอะ
ค่ะ
ไอ้ที่กันแน่กันแหนกันไปมาไอ้ที่อะไรกันไปมาเนี่ยเวลาถึงจริงๆเนี่ยมันก็มารวมกันอยู่ใน
อืม
ที่เดียวกันได้ พูดไปพูดมาหวัดมากินสักกลางรายการครับน้องแก้วครับน้ำมูกจะไหลครับ
ค่ะต้องบอกว่าจากที่เราได้ฟังคุณณัฐวุฒิเล่าให้ฟังไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประธานาธิบดีเมลสันแมนเดลาหรือแม้กระทั่งมหาตมะคานธีเนี่ยก็เห็นเลยว่าวิถีชีวิตหรือชีวประวัติการต่อสู้เนี่ยมันยาวนานมากนะคะเพราะฉะนั้นก็คิดว่าน่าจะเป็นน้ำหล่อเลี้ยงในหัวใจของคนเสื้อแดงทุกคนที่ตอนนี้เหมือนจะเหือดหายลงไปบ้างว่าก็ต้องสู้ต้องยืนหยัดในการต่อสู้เพื่อปลดปล่อยการกดขี่นะคะเดี๋ยวช่วงที่สอง
คืออย่างนี้ผมยกตัวอย่างนี้ก็แล้วกัน
ค่ะ
ในวันที่ ท่านมหาตมะคานธีล้มลงเพราะถูกเขารุมซ้อม
อืม
อยู่ที่แอฟริกาใต้นะฮะ ถ้าเปรียบเทียบเหตุการณ์นั้นกับขบวนการประชาธิปไตยในประเทศไทย เราก็ถูกรุมกระทืบมาแล้วหลายหนนะครับ
มาก
นี่คือของท่านคานธีเนี่ยเป็นตัวบุคคลแต่ของเราเนี่ยผมเปรียบเทียบในเชิงกระบวนการ
ค่ะ อืม
ในวันที่โดนอย่างนั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้ได้ว่าใจท่านมหาตมะคานธี